สวัสดีครับนะครับผม สำหรับ FC กุดงงแล้วก็ ยาเถื่อนนะครับผม ยาบำรุงไก่ชนนะครับผม สูตรสมุนไพรแท้ 100% นะครับผมปลาช่อนแท้นะครับ วันนี้พามาดูนะครับ จะแห้งแล้วนะครับล็อตนี้นะครับล็อตที่2นะครับ ล็อตที่2นะครับ ล็อตนี้มี พี่ๆจองมาแล้ว20 กล่องนะครับ20 กระปุกนะครับ น่าจะเหลืออีกประมาณ10 กระปุกนะครับ จะแห้งแล้วครับ ดูนะครับคุณภาพนะครับ แห้งนะครับ สูตร12 ยกนะครับบินดีไม่มีหมดนะครับ คุณภาพแน่นอนนะครับ อันนี้สมุนไพรเกือบน่าจะ25 ชนิดเลยนะครับ หอมมากๆนะครับ อันนี้สูตรเฉพาะของเถื่อน นะครับผม เฉพาะกุดงงเลยนะครับ สีนะครับดูสีเหลืองนะครับอันนี้เหลืองขมิ้นนะครับ ดูแต่ละเม็ดนะครับ ไก่บินดีคึกแน่นอนนะครับ กว่าจะทำได้นะครับพี่ต้องเอาสมุนไพรนะครับ สมุนไพรนะครับ เอามาซอยเล็กๆนะครับผม แล้วก็เอามาตากแดดนะครับ สัก3 แดดนะครับ เพื่อให้แห้งนะครับหลังจากนั้นนะครับ ก็เอาไปบดนะครับ พอบดก็เอามารวมกันนะครับผม พอมารวมกันเสร็จปุ๊บนะครับ เราก็ทำการนะครับ ขึ้นทรงขึ้นรูปนะครับผม ปั้นเป็นลูกกลอนแบบนี้นะครับ โอ้กว่าจะได้ครับพี่ อันนี้เราขายนะครับเราแบ่งให้พี่น้อง เอาไปเลี้ยงดูนะครับผม สังเกตได้ภายใน1 อาทิตย์ได้เลยครับสังเกตขี้เลยนะครับ จะสวยมากนะครับตอนเช้านะครับ เปิดมุ้งมาไก่จะคึกเป็นพิเศษนะครับ น่าจะแดงสดนะครับ ชุดนี้พิเศษด้วยนะครับผมผสมเปลือกหอยทะเลเข้าไปด้วยนะครับ เพื่อเพิ่ม ในส่วนของแคลเซียมนะครับ เพื่อให้เล็บปากเลื่อยนะครับ แข็งแรงนะครับผมไม่แตกไม่เปราะให้นะครับ ก็ น่าจะเหลือประมาณ10กระปุกครับรอบนี้นะครับ ก็ พี่ๆคนไหนสนใจก็โทรมาสอบถามกันก่อนได้นะครับ ไม่ซื้อไม่เป็นไรพี่โทรมาคุยกันนะครับ รายละเอียดต่างๆนะครับ เบอร์โทรนะครับ 0847880897 นะครับผม หรือแอดไลน์ที่เบอร์นี้ได้เลยนะครับ พี่เมมเบอร์ผมแล้วมันก็จะขึ้นเป็นไลน์กุดโง้งเมืองพลนะครับ ก็จะขึ้นมานะครับ ก็ โอเคครับยังไงก็ถ้าชอบนะครับผม อยากในเรื่องของยาเลี้ยงแบบสมุนไพรไม่มีผลเสียต่อไก่อะไรอย่างนี้นะครับผม อันนี้ที่สำคัญนะครับ มันจะมีสมุนไพรอยู่ตัวหนึ่งนะครับ ที่ช่วยในเรื่องนะครับผม มันคล้ายๆว่า ถอนพิษอะไรอย่างเงี้ยนะครับพี่เวลาเรา โดนตีมาหนักๆโดนมาหนักๆนะครับ ตัวนี้จะช่วยในเรื่องนะครับ ไล่ระบบเลือดด้วยนะครับผม เลือดเสียเลือดอะไรนะครับ จะออกมาทางอุจจาระนะครับผมหรือทางขี้นะครับ ซึ่งเราไม่ต้องไปกินยาตัวอื่นเลยนะครับ ลองดูนะครับพี่อันนี้ผมตั้งใจทำมากนะครับ โอเคครับฝาก สมุนไพรนะครับผม เลี้ยงไก่ชนนะครับผมสูตร12ยก ไว้ด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับ